ครับ เอส เค ครับ คลิปนี้มาชมรีวิวเครื่องสแกน Autel Maxi Pro เอ็ม พี แปดศูนย์แปด นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รถยนต์ Isuzu นะครับ Mu X นะครับ ปี สองพันสิบสี่ เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ เครื่องสแกนตัวนี้เป็นพื้นฐานระบบ Android นะครับ เชื่อมต่อนะครับด้วยสายเคเบิลนะครับ ยังเป็นใช้สายเคเบิลอยู่นะครับ แล้วก็อัปเดตด้วยระบบ Wi-Fi นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ง่ายขึ้นนะครับ เมนูนะครับ ให้เราเลือกรถนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นรถอเมริกานะครับ ก็จะขึ้นเมนูมาให้ รถยุโรปนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าครบ ครบเลยทีเดียวนะครับ มีรถซุปเปอร์คาร์อย่าง Lamborghini ด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรฮะ เราดู Ferrari นะครับ อ่า รถ แล้วก็ Rolls Royce นะครับ รถหรูๆนะครับ Porsche นะครับ อันนี้คุ้นๆกันนะครับ รถเอเชียนะครับ ก็ครบนะครับ มีแถมมาฟูโซนะครับ แต่อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเครื่องตัวนี้เขาจะรองรับหรือเปล่า เพราะว่าฟูโซก็เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ไม่ทราบว่าเขาใส่มาทำไมนะครับ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจแล้วเอาเจ้าเครื่องตัวนี้ไปเสียบนะครับ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้ เดี๋ยวลองดูด้านหลังเครื่องว่ารองรับไฟได้เท่าไหร่นะครับ ดูแล้วไม่น่าจะรองรับได้นะครับ ต้องไปดูสเปครายละเอียดอีกทีนะครับ จริงๆก็ไม่แนะนำให้ให้เสียบนะครับ หรือเสียบได้เราก็ต้องปลดแบตเตอรี่ของรถยนต์เนี้ยออกไปลูกหนึ่งนะครับ ให้เหลือ สิบสอง โวลต์ก็น่าจะเข้าไปดูระบบของสมองกลได้นะครับ โอเค เราเข้าไป อ่า ขออภัยฮะ เมื่อกี้รถจีนอะไรไม่ได้ดูนะครับ โอเคครับ เราไปที่รถเอเชียนะครับ ไปดูที่ Isuzu นะครับ ซอฟต์แวร์เขาไม่มีรถ Isuzu Thailand นะครับ ให้เลือกแบบ auto นะครับ ก็จะให้ใส่ VIN number อันนี้เราไม่รู้ VIN number อะไรนะครับ เราไปเลือกแบบ manual ดีกว่านะครับ manual selection นะครับ เป็นรถที่ไม่ใช่อเมริกาเหนือนะครับ ก็คือประเทศอเมริกากับแคนาดา ก็เรียกอเมริกาเหนือนะครับ แล้วก็อเมริกาเหนือคืออเมริกากับแคนาดา แล้วก็อื่นๆนะครับ ไม่แน่ใจว่ากำหนดมายังไง งงๆจริงว่าไม่ใช่อเมริกาเหนือก็จบแล้วนะครับ โอเค เรามาที่อื่นๆนะครับ สังเกตว่าเป็นรุ่นของเอ่อรถอเมริกัน อ๋อ นี่ก็เพิ่มตัวนี้มาให้นะครับ ที เอฟ Series เป็นรถ เมืองไทยแต่ว่าแค่ปี ศูนย์สอง เองน้อยมากเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าอะไรได้นะ ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ Diagnostic นะครับ ไปดูที่ Engine Control Module นะครับ สี่ เจ เอช ด้วยซ้ำไปไม่ใช่นะครับ รถตัวนี้เป็น สี่ เจ เค นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ แสดงว่าเขายังไม่เข้าใจนะครับ เรื่องโมเดลรถของเมืองไทยนะครับ Isuzu Thailand นะครับ เป็นอะไรที่ปราบเซียนนะครับ ตรงนี้ละกันนะครับ น่าจะใกล้เคียงสุดนะครับ ปี สองพันสิบสี่ สิบห้า ไม่เป็นไร มี Injector Shorten Emo Key ลองดูนะครับ Injector ก็ทำอะไรได้บ้างนะครับ C สี่ เจ เจ ขออภัยนะเมื่อกี้เป็น สี่ เจ เจ นะครับ ไม่ใช่ สี่ เจ เค นะครับ เครื่อง สามพัน ก็โหลดข้อมูลมานะครับ รอนิดนึงนะครับ Display Injector Code Injector Programming นะครับ ดูอ่านรหัสหัวฉีดนะครับ ลองดูว่าทำได้ไหม สูบหนึ่ง สูบสอง สูบสาม สูบสี่นะครับ ให้เราคลิกเอา ดูว่าจะ programming ได้ไหมนะครับ ดับเครื่องแล้วก็ กุญแจ on นะครับ เขาบอกแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวลองให้เขาทำงานให้ครบก่อนนะครับ หรืออาจจะเข้าไม่ได้เลยก็ได้นะครับอันนี้ต้องรอต้องรอดูนะครับ ถ้าอาการแบบนี้ดูเหมือนจะเข้าไม่ได้นะครับ จริงๆการลงทะเบียนหัวฉีดก็ไม่ได้ทำกันบ่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้ซื้อหัวฉีดใหม่มาทั้งต้นมาเปลี่ยนก็ไม่ต้องไปลงทะเบียน นะครับ การที่เราถอดหัวฉีดมาซ่อมเปลี่ยนปลายหัวฉีดอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าเราใส่กลับไปที่หัวเดิมนะครับ สูบเดิมของเขาก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรนะครับ เพราะนั้นฟังก์ชันนี้อาจจะ นานๆจะได้ใช้ทีนะครับ การที่เราต้องซื้อหัวฉีดมาเปลี่ยนเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่แล้ว นะครับ โอเค ผมว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เมนูตรงนี้ cancel ไปแล้วกันนะครับ ใช้เวลา เราอาจจะลองเข้าไปที่ ตัวนี้นะครับ Diagnostic ดีกว่า นะครับ ลองดูว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ลองดูไอ้เจ้า Engine Control Module เมื่อกี้นะครับ ลองเข้ามาทางนี้นะครับ เผื่อจะได้ สี่ เจ เจ วัน ที ซี นะครับ ตัวนี้ มี Active Test ด้วยนะครับ แสดงว่าไม่ธรรมดา ต้องลองดูนะครับว่า มีจริงไหมนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ Live Data นะครับ อ่านข้อมูลสด นะครับ อันนี้ดูแล้วน่าจะอ่านได้พอสมควรนะครับ บางทีถ้าเข้าอีกทางหนึ่งไม่ได้เราก็ต้องต้องลองเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ ต้องลอง อ่านค่าแรงดันรางไม่ได้นะครับเป็นค่าที่ช่างเราชอบอ่านกันเพื่อวิเคราะห์อะไรบางอย่างนะครับ ตัวอื่นๆก็โอเคนะครับก็อ่านได้พอสมควรนะครับ เราลองดูดูอ่า Fuel Data ตัวนี้ดีกว่านะครับ น่าจะมีตัว ไอ้เจ้าค่าชดเชยหัวฉีดให้เราดูนะครับ แรงดันรางอ่านได้ไหมก็อ่านไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อ่านไม่ได้นะครับ มีแต่ค่า regulate ค่าการปรับ อ่าดูนะครับมีค่าชดเชยหัวฉีดอ่านได้นะครับ พอเราเร่งรอบไปสัก สองพัน เนี่ยการชดเชยจะเป็นศูนย์แสดงว่าไอ้เจ้าตัวนี้อ่านค่าได้ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับย้อนกลับไปนะครับ ลองไปดู Active Test นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ อันที่เราใช้กันบ่อยๆก็ Injector Force Drive นะครับสูบหนึ่งนะครับ ทำได้ไหมลองดูนะครับ เมื่อก่อนเครื่อง Autel นี้จะทำฟังก์ชันพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ ก็บอกว่าให้ดับเครื่องแล้วก็เปิดกุญแจ on อย่างนี้เราจะ Force Drive มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนี่ครับ ไม่มีฟังก์ชันให้คลิกไปต่อแสดงว่าทำไม่ได้นะครับมีแต่ cancel ด้วยนะครับ Injector สอง ลองดูนะครับ อ่าบอกว่าให้เรา ignition on นะครับ turn ignition on ก็ไม่เข้าใจครับดับเครื่องแต่ให้ turn ignition on อ่าก็จุดระเบิด on ก็ไม่เข้าใจจริงต้องแค่ อ่า turn on นะครับกุญแจแค่นั้นเองแล้วก็ไม่มีไปต่อด้วยนะครับ อ่า ดังนั้นการการที่เราจะทำ injector force drive เนี่ยเครื่องควรจะติดอยู่ นะครับเราจะได้รู้อาการของเครื่องนะครับว่ามีอาการเป็นยังไงนะครับอันนี้เขาไม่มีให้ไปต่อแสดงว่าทำไม่ได้นะครับ ไปกลับไปนะครับ ดู อะไรดีนะฮะ โอเค เราย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับฟังก์ชันอื่นๆไม่ค่อยจะได้ใช้ดู Special Function ตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรที่เราจะได้ใช้บ้าง Injector Programming มามาโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ Supply Pump Learning ตัวนี้นะครับ อ่าเหมือนเดิมเลยนะครับให้ทำการ ดับเครื่องเราลองเราลองดับดูก็ได้นะครับเชื่อเขาหน่อยนะครับแล้วก็กด on ขึ้นมานะครับ กด on อ่าตอนนี้ on ขึ้นมานะครับ อ่าเขาบอกว่าเลินไปแล้วนะครับอ่าเร็วมากเลยนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ ลองดูที่ตัว injector programming แล้วกันเมื่อกี้อ่านอ่านได้นะครับ programming ไม่รู้จะอ่านได้หรือเปล่าลองดูนะครับ ก็หมุนหมุนหมุนนานอ๋อตัวนี้มา programming นะครับ ลองคลิกเข้าไปนะครับเนี่ยนะคลิกเข้าไปตัวนี้แล้วก็กด modify อ๋อแสดงว่าคีย์ได้นะครับ คีย์ได้เราเข้ามาที่ตรงนี้ก็คีย์ได้นะครับ โอเคเราเราเมื่อกี้เผลอไปกดอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวฮะเราต้อง back กลับไปโอเคอย่างนี้ดีกว่าเอ่อ อี เอส ซี ดีกว่านะครับโอเค เอฟ เอฟ เจ็ดสอง โอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับปกตินะครับ โปรแกรมเลิกการใช้งานโอเคไม่ใช้อย่าไปโปรแกรมนะครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องไปโปรแกรมนะครับ Active Test นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเขาให้เราทำจริงหรือเปล่า Injector Force Drive เนี่ยนะครับ เขาบอกให้ดับ เครื่องนะครับแล้วก็ on กุญแจนะครับลองดูว่าจริงไหมเราดับเครื่องนะครับเสร็จแล้วเราก็ on กุญแจนะครับ on ขึ้นมา Injector อ่า เพราะจริงๆการทำ inject injector force drive เครื่องจะต้องติดอยู่นะครับตามหลักการแล้วนะครับ ให้เราไปดับเครื่องก็ไม่รู้จะมีผลอะไรนะครับ ก็เลยใช้ไม่ได้นะครับโอเค ลองสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับเครื่องมือตัวอื่นนี้เราก็สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ force drive เลยนะครับถึงจะได้นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็ มีฟังก์ชันให้เราแต่บางทีก็ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราต้องลอง เอ่อใช้กับรถจริงๆนะครับแล้วก็ในขณะที่รถมีปัญหาจริงๆนะครับตอนนี้รถไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ ยังไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ พอดีรถคันนี้มีไฟเอ่อ อี เอส ซี ติดอยู่นะครับ เอ่อเราเข้าไปฟังก์ชัน เราต้องเข้าไปโหมดฟังก์ชันอื่นนะครับ ในเรื่องของ เอ บี เอส นะครับ อี เอส ซี นะครับเป็น ระบบ ของ เอ บี เอส นะครับเข้าเชื่อมต่อไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวนะเข้าไปใหม่ อี โม นะครับ Airbag Powertrain Interface Module ก็คือเครื่องกับเกียร์ตัวนี้นะครับ เข้าไม่ได้นะครับ ลองดูฟังก์ชัน อะไรนะครับ Airbag เข้าได้ไหมนะครับลองเข้าไปดู Airbag นะครับรถคันนี้มี Airbag นะครับ ดูเหมือนจะเข้าได้นะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเข้าไม่ได้เขาก็จะขึ้นเขา บอกว่าไม่สามารถติดต่อได้ออกไม่ได้นะครับ device unable to communicate นะครับ ติดต่อกับ กล่องควบคุมไม่ได้ แสดงว่าอ่านได้เฉพาะเครื่องยนต์นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ เครื่องสแกน Autel นะครับ เอ็ม พี แปดศูนย์แปด กับ Isuzu นะครับ ก็สามารถ อ่านค่าหัวฉีด ขออภัยนะ ค่า รหัสหัวฉีดนะครับ แล้วก็ลงรหัสหัวฉีดใหม่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน Learning เจ้า Supply Pump ให้ด้วย นะครับ โอเค ก็เป็นเครื่องสแกนที่ ตอบโจทย์ได้ในระดับที่ดีทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะรถ ยุโรปรถอเมริกานะครับ รถญี่ปุ่นก็ อาจจะมีข้อด้อยบ้างในบางยี่ห้อนะครับ โอเคครับ เอส เค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ